จังหวัดภูเก็ต เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย การเกษตรถือเป็นอาชีพรอง แต่ยังคงไว้ด้วยวิถีเกษตรกรรมในชุมชนเมือง ดังเช่นในตำบลฉลอง อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ที่มีความต้องการการบริโภคพืชผักปลอดสารพิษในพื้นที่ จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง ณ หมู่ที่ 6 ตำบลฉลอง อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตขึ้น ภายใต้แนวคิด ชุมชนจะเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ต้องปฏิบัติโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร
จุดเริ่มต้นก็การไอ้ตั้งศูนย์ชยชตำบลฉลอง เดิมทีศูนย์ชยชตำบลฉลองตั้งอยู่ที่ ไอ้ที่61หมู่5ตำบลฉลอง ปัจจุบันมาย้ายมาอยู่ที่หมู่6ตำบลฉลอง เนื่องจาก ไอ้การ รวมตัวของเกษตรกรที่จะ มาทำ เชื้อราในพื้นที่ค่อนข้างจะโดยส่วนมากมันจะกระจายอยู่พอเราตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา เราก็สามารถรวบรวมสมาชิก รวบรวมสมาชิกได้ทั้งหมด38คน เพื่อมาทำเชื้อราไตรโคเดอร์มากับไอ้ผลิตเชื้อ ไอ้ทางไอ้ น้ำส้มฝันไม้อะไรต้านเชื้อปต่างๆแต่ว่าเราจะไปเน้นมะที่ว่าที่สุดก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาเพราะว่าสมาชิกส่วนมากเขาจะปลูกทุเรียน เขาจะปลูกทุเรียนแล้วก็พืชผัก ฉะนั้น เราจะทำแบบไหนก็ได้เผื่อว่าให้ สมาชิกของเราวันได้บริโภคพืชผักที่ปลอดภัย ฉะนั้นเราก็เลยนัดมารวมตัวกันเดือนละครั้งเพื่อมาผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มากับ ไอ้สารเชื้อพันธุ์ต่างๆเนี้ย ไอ้นี่คือเป้าหมายของเราที่ว่าเราต้องการทำไอ้ทุนนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันตรงโจทย์กับประเด็นที่ว่าเขาจะเอานำไปใช้
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง ประกอบด้วยคณะกรรมการจำนวน 5 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 38 ราย มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับที่สมาชิกทุกคนรับรู้ร่วมกัน และในทุกวันศุกร์แรกของเดือน สมาชิกจะมีการนัดประชุมเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมไปถึงการร่วมการวางแผนการผลิตชีวภัณฑ์ เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย ให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกและผู้สนใจ รวมไปถึงมีกิจกรรมการตรวจวินิจฉัยพืชเบื้องต้น โดยเกษตรกรสามารถจำแนกศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติในแปลงของตน เพื่อดำเนินการจัดการได้ มีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชหลักจำนวน 2 แปลง สำหรับเป็นข้อมูลในการประเมินสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชที่สำคัญในพื้นที่ เพื่อประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนการระบาดให้ชุมชนทราบ ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ เช่น วิทยุชุมชน ใบปลิว หอกระจายข่าว แอปพลิเคชัน LINE และ Facebook เป็นต้น จากการดำเนินการของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง ส่งผลให้สมาชิกภายในศูนย์มีการปรับเปลี่ยนจากการทำการเกษตรจากที่ใช้สารเคมี เป็นการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานหรือ IPM มีการนำองค์ความรู้ของศูนย์มาปรับใช้ภายในแปลง เช่น การใช้แมลงหางหนีบ เพื่อเป็นตัวห้ามกำจัดแมลงศัตรูพืช การใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุมโรคพืช มีการจัดการชีวภัณฑ์ที่เสื่อมสภาพหรือหมดอายุอย่างถูกวิธี อีกทั้งการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้สารเคมียังเป็นการอนุรักษ์แหล่งน้ำภายในชุมชน ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง มีจุดเด่นที่สำคัญนอกเหนือจากการนำการจัดการบริหารจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ IPM โดยเน้นการใช้สารชีวพันธุ์ ทดแทนการใช้สารเคมีที่สมาชิกนำไปใช้ในแปลงแล้ว สิ่งสำคัญคือ ความสามัคคีจิตอาสาของสมาชิกที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพบปะแลกเปลี่ยนปัญหา ด้านการเกษตร การแก้ไขปัญหาร่วมกันในด้านการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ของสมาชิก ทำให้ สมาชิกมีความเข้มแข็งมาถึงทุกวันนี้ รวมถึงการที่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง มีความตั้งมั่นที่จะทำการเกษตรแบบปลอดภัย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ต เห็นว่าศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง มีศักยภาพ สามารถที่จะเป็นต้นแบบ เรื่องการบริหารจัดการศัตรูพืชชุมชนโดยชุมชนได้อย่างยั่งยืน
เหนือสิ่งอื่นใด ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง มีการดำเนินกิจกรรมอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง ส่งเสริมการทำการเกษตรแบบปลอดภัย ใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมี ซึ่งเป็นความต้องการแรกเริ่มของสมาชิก เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้บริโภคผักที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษ โดยมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า ปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี สิ่งแวดล้อมดี เป็นสังคมที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฉลอง